สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามา ในแนวทางสูตร 2 นะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมี 3 1 2 7 4 8 เด่น 4 กับ 9 นะคะ เด่น 4 กับ 9 49 นะคะ อย่าลืมตามนะ 49 49 46 นะคะ เลขพี่เลขน้องนะคะสำหรับเด่น 4 นะคะ ก็จะมี 40 45 42 ลืม 42 นะคะ เพราะว่าสูตร 2 นะคะ แอดมินคำนวณไม่เจอนะ 14 ถ้าเป็นสูตรที่ 1 เจอนะคะ สำหรับเด่น 9 นะคะ ก็จะมี 90 95 96 นะคะ 60 65 สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 28 48 27 53 นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอแถมเป็น 39 เนาะ 39 39 36 คู่หนึ่งนะคะสำหรับเบิ้ลนะคะ สูตร2แอดมินคำนวณเจอเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็มี 44 นะคะ 44 มี 55 นะคะ เบิ้ลนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 45 นี่ 39 คู่นี้ชอบนะคะ ชอบ 96 นะคะ 90 48 53 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า